สวัสดีจ้า ยายอ้อยมาทุ่งนาจ้า มื้อนี้นัดรถไถจะมาไถฮุดนาจ้า ไถฮุดไถกลบกอเฟียงไว้จ้า มันจะได้เป็นปุ๋ย เวลาหว่านข้าวหญ้าก็จะได้บ่หลายจ้า อันนี้ก็มีเถียงนาน้อย ช่วงนี้ก็รอรถไถอยู่จ้า รถไถบ่ทันได้มา ต้นบักงิ้วก็กำลังเป็นหน่วย ต้นกะยอมก็กำลังออกดอกจ้า ช่วงนี้ก็แล้ง ฝนก็บ่ลงจ้า น้ำในหนองสระก็เริ่มจะลดลงแล้วจ้า รถไถนามาแล้ว ยายอ้อยจะให้เขาไถด้านบนนี้ก่อนจ้า ไถฮุด กลบหญ้าไว้ จะได้ไว้ปลูกต้นไม้จ้า ไร่ต้นกะยอม เสร็จแล้วก็จะลงไปไถฮุดนา ไร่นาจ้า กลบตอเฟียงจะได้เป็นปุ๋ย เวลาเราหว่านข้าวหญ้าจะได้บ่หลายจ้า นี่ก็ไถฮุดนาแล้ว ดินแห้งไงกุ้มกุ้มเลย ไถฮุดนานี่เพิ่นคิดไร่ละสองร้อยจ้า ถ้าเป็นปรับนา รถไถคันใหญ่คิดชั่วโมงละแปดร้อยจ้า ถ้ารถไถคันน้อยคิดชั่วโมงละห้าร้อยจ้า ไถฮุดนาก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไถฮุดนาอันนี้รอบสุดท้ายจ้า ก็จะเสร็จแล้ว ก่อนจะลงหว่านข้าว เราก็จะมาไถฮุดอีกรอบหนึ่งอยู่จ้า หญ้ามันจะได้บ่หลาย ไถฮุดนาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม